thaithai Mouth to Mouth
มาช่วงนี้ครับเล่าถึงเรื่องราวของเด็กๆนะฮะที่โตกันมานะฮะเติบโตกันในยุค 90 กันสักนิดนึงนะฮะใครที่โตในยุคนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักบอยแบนด์วงนี้นะฮะเป็นบอยแบนด์ระดับตำนานเลยนะฮะกับ D2B นะครับซึ่งในวงเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคุณบีมกวีนะฮะคุณแดนวรเวทนะครับแล้วก็มีน้องชายคนเล็กคือคุณบิ๊กนั่นเองนะฮะซึ่งล่วงลับไปแล้วถึง 13 ปีเลยผ่านมา 13 ปีแล้วนะฮะถึงแม้ว่าคุณบิ๊กจะไม่อยู่แล้วนะครับจากเราไปตั้งนานแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าก็ยังอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนนะฮะจนมาถึงพี่ชายคนนี้ครับกับคุณบีมกวีนะฮะเพื่อนร่วมวง D2B นั่นเองนะครับเนื่องในวาระนะฮะวันที่ 2 ธันวาคมนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณบิ๊กด้วยนะครับก็ได้โพสต์ความในใจถึงคุณบิ๊กนะฮะจะเป็นยังไงจะซึ้งแค่ไหนน้ำตาจะไหลหรือเปล่าไปดูกันครับ บีมกวีโพสต์ซึ้งถึงบิ๊ก D2B 13 ปีผ่านไปไม่เคยลืมนะฮะ นี่คือรูปวัยละอ่อนของเขาทั้ง 3 ท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแดนคุณบิ๊กแล้วก็คุณบีมด้วยนะครับเชื่อว่าหลายคนนะครับแฟนคลับวง D2B ก็คงยังไม่ลืมหนุ่มตี๋หน้าใสคนนี้อย่างคุณบิ๊กนั่นเองนะครับซึ่งก็ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับโดยเฉพาะคุณบีมเนี่ยนะฮะก็ได้โพสต์ออกมาโพสต์อวยพรวันเกิดให้กับน้องรักนะฮะด้วยข้อความที่แบบว่าอ่านแล้วนี่แบบเรายังรู้สึกอินยังรู้สึกน้ำตาซึมเลยนะฮะด้วยข้อความที่ว่าสุขสันต์วันเกิดน้องชายครบรอบอีกปีแล้วนะเหมือนเดิมเลยเวลาผ่านไปเร็วเสมอแต่ยังไงยังไงก็ต้องบอกว่าโคตรคิดถึงเลยไม่รู้จะเล่าอะไรดีคอนเสิร์ต D2B เมื่อต้นปีโอเคเลยนะทุกคนยังให้กำลังใจเหมือนเดิมนะฮะแต่สงสัยคอนเสิร์ตหลังจากนี้คงต้องรออีกหน่อยนะฮะทุกคนจะได้คิดถึงกันมากๆมันล้นออกมาก่อน อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เล่าต่อว่าเรื่องนะฮะแล้วก็เรื่องลูกพี่เนี่ยนะฮะไม่ต้องบอกก็คงรู้แล้วมั้งว่าพี่มีลูกตอนนี้กำลังซนเลยนะฮะบางทีพี่ก็จินตนาการไปว่าถ้าบิ๊กเล่นกับลูกพี่คงสนุกดีสงสัยพาหลานซิ่งน่าดูนะฮะ แดนก็ชวนพี่เล่นหนังด้วยนะแต่ยังไม่ได้เป็นรูปร่างอะไรหรอกแดนเขาก็อยากทำหน้าที่ตรงนั้นให้อยู่เหมือนเดิมนะเล่าแต่เรื่องตัวเองโทษทีนะน้องอวยพรหน่อยละกันมีความสุขมากๆไม่ว่าตอนนี้จะอยู่ไหนเดี๋ยววันทำบุญเจอกันอันนี้ก็เป็นข้อความที่คุณบีมโพสต์ลงนะครับผ่านทาง IG ของเขานะครับนี่เลยนะครับฝากไปถึงน้องชายผู้ล่วงลับกับคุณบิ๊กนั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ เขาเรียกว่าซึ้งๆนะฮะความสัมพันธ์ที่มันมีต่อกันและกันนะฮะไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปสักแค่ไหน ถ้าคนเราเนี่ยมีความรู้สึกดีๆ มีพันธสัมพันธ์ดีๆ ที่มันผูกใจของเราเอาไว้ซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะทำให้เรานึกถึงแล้วมันก็จะมีความสุขอยู่ตลอดตลอดนั่นเองนะครับนะขอบคุณภาพกันด้วยนะครับจาก IG ของคุณบีมกันละกันนะครับ
thaithai Mouth to Mouth